มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวาที่หนูอยากใส่ โกโกวาที่มีซื้อมีดา
แล้วลูกจ๋าเวอร์ชันทำนองสนอ ก็ทำให้เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ตามคำขอแล้วก็ทำให้ดังเลย มันมาปุ๊บแล้วมันก็ถ่ายเลยแล้วมันก็มาเลย <laughs> พระห้อยคอซึ่งวันนี้ก็ใส่มาด้วยมีมานี่ไง
ยังไง
ข้างหน้าเป็นพระกุนะข้างหน้าเป็นพระพิฆเนศข้างหลังเป็นท้าวกุเวรหรือท้าวเวสสุวรรณเป็นของอาจารย์เชียงนะครับอาจารย์เชียงมอบให้เป็นของขวัญก็ตั้งแต่ห้อยมาก็ปังมากๆแล้วห้อยตลอดดูไม่ว่าจะแฟชั่นขนาดไหน <laughs> ก็จะต้อง โอ้ก็ต้องให้พระเป็นของโบราณเลยแล้วก็พกติดตัวขึ้นเวทีก็ใช้องค์นี้ตลอด ก็เรื่องความสำเร็จเนาะองค์พ่อพระพิฆเนศนะครับแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยปีนี้ก็เป็นปีทองเนาะถ้าเราสังเกตได้ว่าตามวัดต่างๆเนี่ยที่ไหนที่ให้จัดบูชาท้าวเวสสุวรรณเนี่ยก็จะขึ้นทุกๆวัดเลยเพราะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์ด้วยนะครับผมแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับ โรคภัยต่างๆด้วยกับช่วงสถานการณ์ช่วงนี้เป็นโควิดเนาะดังนั้นก็เหมาะยิ่งๆสำหรับยุคสมัยนี้นะครับเขาว่า800นะ
800 ปี
ใช่มีคนบอกนะมีคนบอก อันนี้เป็นพระกรุเข้าใจคำว่าแบบ
พระกรุ
ใช่คืออยู่ในกรุครับแล้วเขากระเทาะออกมาแล้วก็เจอองค์นี้แล้วความพิเศษคือข้างหน้าเป็นพระพิฆเนศข้างหลังเป็นท้าวกุเวรซึ่งเป็นของโบราณเลยไม่ได้เช่าบูชาอาจารย์ให้เป็นของขวัญ ซึ่งมันเป็นพิเศษมากตีมูลค่าไม่ได้เพราะมันค่อนข้างจะสูงมากๆนะก็น่าจะสูงมากๆนะครับเพราะเราก็พลังงานค่อนข้างจะดีมากๆนะครับ ก็ใส่เวลาใส่ไปต่างประเทศขอพรต่างๆเหมือนกับองค์พ่ออยู่กับเราตลอดเวลาแล้วก็ไปถ่ายรายการต่างๆบางทีบอกว่าขึ้นไปกับลูกนะองค์พ่อก็อยู่กับเราแล้วแบบ feel เรามันได้นะครับ โอ้ถูกทางเลย <laughs> ถูกทางเลย ปีนี้มาเลยแล้วก็แนะนำนะครับใครสายมูนะปีนี้ท้าวเวสสุวรรณเนาะเราจะเห็นอยู่แล้วว่าที่ไหนก็แล้วแต่วัดที่เป็นท้าวเวสสุวรรณก็จะขึ้นในทุกๆวัดเลยก็อยากให้ลองบูชาท้าวเวสสุวรรณดูนะครับเนี่ยแหวนมันก็ใส่ท้าวเวสสุวรรณเห็นไหม
มาแล้วลูกจ๋า ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวาที่หนูอยากใส่ โกโกวาที่มีซื้อมีดา